สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ วันนี้เราพบกับ All New Triton หัวเดี่ยวปี ยี่สิบสี่ ป้ายแดงอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เข้ามาติดตั้ง กล้องมองถอยหลังแบบเจาะฝาท้ายนะครับ ในตำแหน่งนี้ รถรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังยาว กระบะยาวมากนะครับ ประมาณ สอง เมตร แล้วก็เมื่อมีการชนเหล็กแบบนี้นะครับ เวลาถอยเนี่ย เรามองไม่รู้เลยนะครับ ว่ารถเราอ่ะไปถึงระยะแค่ไหนแล้วเพราะเมื่อไปนั่งในห้องโดยสารแล้วมองกระจกหลังเนี่ย ถ้ามีรถเก๋งจอดตรงนี้นะครับ บางทีมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นจริงๆนะว่าระยะมันถึงแค่ไหนมันกะไม่ถูกนะครับ พอเรามีกล้องมองถอยหลังแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เรากะระยะ ได้ถูกต้องเลยนะครับแล้วกล้องที่เราใช้เราใช้ของบาฟุ้งนะครับ ก็มีความคมชัด ก็เป็นฝาครอบกล้องของ Mitsubishi Triton รุ่นก่อนนะฮะ ก็มาติดตั้งเข้ากับ ฝาท้ายของ Mitsubishi New Triton สองพันยี่สิบสี่ เลย อ่านี่ครับก็จะเป็นฝารุ่นแบบนี้นะครับของตัวโฉม หนึ่งห้าถึงหนึ่งแปด เราก็ใช้รุ่นนี้เบิกมานะครับ ติดตั้งให้เป็นฝาแท้นะครับ ฝาสวยงามอ่าไปดูกันนะครับ การใช้งานว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไง จอก็ยังเป็นจอเดิมนะครับ อ่า input เข้าไปเนี่ยก็จะใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นเสียบด้านหลังเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องตัดต่อสายใดๆนะครับ สตาร์ทรถใช้งานเลย จอเดิมแบบนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยไม่มีกล้องถอยนี่นะ ผมบอกว่าพอเรามานั่งเนี่ยจะเห็นว่าท้ายรถมันสูงนะครับ เวลาเราถอยจริงๆบางทีอาจจะมันไม่มองไม่เห็นจริงๆนะครับว่ารถมันถึงระยะแค่ไหนแล้วกะระยะลำบากนะครับ แต่เมื่อมีระบบกล้องแบบนี้ครับเจาะฝาท้ายแล้วรถมีกันชนด้วยเนี่ยมันทำให้เราเห็นชัดเจนนะครับ ว่าระยะรถเราถอยไปแค่ไหนแล้วนะครับ เปิดไฟนิดนึงอ่า โอเค นี่นะครับ มองกันชัดๆเลย ถอยไปนะครับนี่เห็นกันชนชัดเจนนะครับ ระยะถอยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองเทสกันไปถอยไปดูให้ดูระยะกับรถผมนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ จอชัดๆแบบนี้เลยครับ กล้องชัดๆนะครับ ไม่ได้จอชัดๆกล้องชัดๆแล้วเราถอยเห็นไหมฮะ ถ้าเรามองกระจกมองหลังเนี่ยบางทีเรากะระยะยากนะครับมองไม่เห็นว่ามันอยู่ประมาณไหนแต่พอเรามีกล้องถอย ถอยไปได้สุดเลยครับเนี่ยถอยไปได้อีกเพราะเราเห็นตัวรถระยะเห็นกันชนเห็นไหมฮะ เห็นกันชนแล้วก็รู้ว่าอะไรอ่าประมาณนี้ถอยได้สุดเลย ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราไม่เห็นระยะรถเนี่ยไปติดเอากล้องไปติดใต้ตรงเหนือป้ายทะเบียนตรงใต้กันชนเหล็กอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เห็นระยะตัวรถเลยว่า ถึงระยะแค่ไหนถอยปลอดภัยหรือไม่ครับ ก็มีโอกาสที่เราอาจจะชนรถด้านหลังได้นะครับ แต่แบบนี้เห็นไหมฮะ ถอยมาถอยมาปุ๊บ อ่าเส้นปลอดภัยเส้นสีเขียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากใกล้ๆชิดอีกไม่ต้องมองเส้นระยะนะครับให้มองตัวกันชนของรถตัวรถที่เรามองเห็นเนี่ย นี่โอ้โหเนี่ยผมว่าผมว่าจอดชิดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกัน ดับเครื่องก่อนปึ๊บ ลงไปดูก่อนนะครับกันว่าไปแค่ไหน อ่ะนี่นะฮะถอย จะเห็นเห็นขอบเห็นหูกันชนนะครับ หูที่จะคล้องสเกน นี่ ปลอดภัยแน่นอน ถอยกันได้แบบนี้เลยเห็นไหมครับ เราเห็นตัวรถชัดเจน ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะถอยใกล้ถอยไกลแค่ไหนแบบนี้ชัดเจนนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ก็ใช้เวลาติดตั้งมาสี่ชั่วโมงนะครับ สนใจติดตั้งอ่าเดี๋ยวไปดูตัวกล้องกันนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค ติดตั้งสวยงามนะครับใช้กล้องของเบาฟุ้งความคมชัดสูง ครับถึงแม้จะเป็นกล้องในโหมด เอ็น ที เอส ซี ก็ตามแต่จะมีจะชัดกว่ากล้องตัวถูกๆนะครับ เบาฟุ้งเดียวแล้วก็ตัวกรอบไปเป็นของเบิกศูนย์แล้วก็ตรงนี้เราใช้ซิลิโคนยิงล้อมรอบนะครับกันน้ำไว้ให้แบบนี้ ป้ายแดงเลยมาจากสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าสนใจติดตั้งนะครับฝากผลงานไว้ด้วยติดต่อได้เอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ